สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รักมีโอกาสมาที่อำเภอสว่างแดนดิน มาที่ พันนาบุรีนะคะ แม่รักก็เลยจะถือโอกาสถ่ายทำคลิป เกี่ยวกับสถานที่ แห่งนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมขอเชิญเข้ารับชมด้วยกันเลยค่ะ นี่คือป้ายของพันนาบุรีนะคะ สถานที่แห่งนี้อยู่ <coughs> ออกมาจากถ้ามาจากอุดรธานีนะคะ ออกมาจากสว่างแดนดินประมาณ สิบสี่ สิบห้า กิโลนะคะ อยู่ทางด้าน ขวามือ แต่ถ้าเรามาจากสกลนครนั้น ออกจากสกลนครมา ไปทางอุดรนี้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า แปดสิบหก กิโลนะคะ จะอยู่ฝั่งถ้ามาจากสกลนครนั้นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ อันนี้คือพันนาบุรีนะคะ และเราจะเห็นป้ายของเขาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ สวยงามมาก แม่รักขอถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แม่รักก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก ขณะอยู่ในตัวเมืองสกลนครนะคะ เพิ่งมีโอกาส ออกมาชมอยู่ครั้งแรกนะคะ ใครผ่านมาหรือใครอยากมาเที่ยวสกลนครก็ มาที่มาชมได้นะคะ เป็นบรรและมีอาหารเครื่องดื่ม ขายจำหน่ายด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่แม่รักถ่ายทำเนี่ย อีกสักหน่อยถ้าตะวัน เริ่มตกดินหรือประมาณหกโมงเย็น อ่าเขาก็จะเปิดไฟแล้วก็จะสวยงามกว่านี้นะคะแม่รักก็จะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งใน อีกทีในตอนเขาเปิดไฟนะคะ ตอนนี้ถ่ายทำตอนยังไม่เปิดไฟตอน ตะวันตะวันยังไม่ตกดินนะคะ ยัง แดดยังไม่ <coughs> ตอนนี้แดดยังไม่หมดนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะแม่รักก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าใครอยากพบเจอของจริง อยากชมของจริงก็มาได้นะคะ มาตั้งใจมาเที่ยวสกลก็ได้ หรือถ้าใครผ่านไม่ได้ตั้งใจเที่ยวก็ช่าง แต่ถ้าผ่านมาก็มาแวะ พักผ่อน รับประทานอาหาร ดื่มน้ำดื่มเครื่องดื่มอะไรใน ที่นี่ก็ได้นะคะ บริเวณเขากว้างมากนะคะ ก็ปลูกปลูกต้นไม้ ประดับประดาไว้ได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ บนถนนก็มีรถวิ่งผ่านตลอดเวลาเลยนะคะ แม่รักจะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ กว้างใหญ่มากเลยนะคะ เหมาะมากสำหรับการแวะพักผ่อนมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แม่รักขอเซลฟี่ให้เห็นตัวเองด้วยนะคะ นะคะอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งนะคะ ของร้านอาหารของ พันนาบุรีนะคะสวยงามนะคะ เนี่ยนี่ถ่ายออกไปทางด้านถนนนะคะ จะมองเห็นรถวิ่งผ่านตลอดเวลานะคะรถสายนี้มันเยอะ เยอะมาก นี่คือถ่ายบรรยากาศในข้างในที่เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนกลางคืนก็จะมีดนตรีให้ฟังด้วยให้ กับรับประทานอาหารไปพร้อมนะคะ เขาก็จัดมุมต่างๆไว้ให้ผู้คนได้มา ถ่ายรูปนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ นี่ก็คงเป็นห้องอาหารอีกห้องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นห้องแอร์นะคะตัวนี้ ถ้าใครอยากนั่งเย็นๆสบายๆเวลาอากาศร้อนก็มานั่งในห้องแอร์นะคะ แต่ถ้าใครอยากนั่งแบบธรรมชาติก็ต้องนั่ง ตามอาคารที่ไม่มีแอร์นะคะ ก็ตกแต่งไว้เยอะเลยนะคะสวยมาก ดอกไม้ที่เขามาประดับประดาก็สวยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเรียก ม่วงมงคลนะคะ อันนี้ก็แม่รักก็ได้ถ่ายทำไว้ให้เพื่อนเพื่อนได้ ชมนะคะสวยมากเลยนะคะ คือเกวียนนะคะ เกวียนตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ที่เป็นยานพาหนะสมัยของคนสมัยก่อนนะคะ อันนี้คือเกวียนแม่รักก็เคยเห็นตั้งแต่สมัยแม่รักยังเด็กนะคะ ทุกวันนี้ ให้ดูของที่เขาใช้จริงๆนั้นยากแล้วนะคะ มีแต่ของมีแต่ที่เขามาใช้เป็นเครื่องประดับประดา นะคะตามสวนหย่อมตามอะไรนะคะ เขียนไว้นะคะ ตรงนี้นายฮ้อยทมิฬนะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็ข้างล่างเขาก็ตัดแต่งไว้เพื่อให้คนมาถ่ายรูปนะคะ เมื่อ เวลาเขาจัดมีงานมีอะไรนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ข้างล่างนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้แม่รักยืนอยู่จุดหนึ่งแล้วก็ถ่ายรอบๆจุดที่แม่รัก ยืนนะคะ สวยงามมากนะคะ แม่รักขอถ่ายเซลฟี่ให้ตัวมีตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอเขาเปิดไฟเนี่ยจะเห็นความสวยงามของที่นี่อีกระดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีแสงไฟก็เลยความสวยงามก็มีแค่เห็น ลักษณะอาคารที่สวยงามเท่านั้น นะคะ แต่ถ้ามีแสงไฟขึ้นมามันก็จะสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะที่ดูแล้วสวยมากนะคะ ขอถ่ายหลายๆมุมให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ จุดหนึ่ง ตรงนั้นเป็นอาคารเพื่อ เอ่อจำหน่ายของฝากหรืออะไรนะคะ สวยมาก น้ำพุนี่สวยมากเลยค่ะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของ
ถ่ายรูปสวนสตรอเบอรี่
สวยมากเลยค่ะ